ลืมรหัสผ่าน airpay ทำยังไง เดี๋ยวนี้เราจะมาลองทำให้ดูว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ เริ่มแรกก็ให้เราเข้าที่ Play Store ของเราก่อน แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งอะเนาะ ก็คือติดตั้งไปก่อน แล้วก็รอมันโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ แต่ว่านี่น่าจะใช้เวลานานอยู่เพราะว่าเน็ตของเราอะมันไม่ค่อยเสถียรนะ เดี๋ยวมันก็แรง เดี๋ยวมันก็อะไรของมันก็ไม่รู้ แต่เวลาเอ่อติดตั้งเวลาเราเปิดแอปเข้าไปอะ ต้องบอกทุกคนก่อนเลยนะว่าต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไร ต้องใช้เบอร์เดิมที่เราเคยสมัครอะ ถ้าไม่งั้นมันก็จะเข้าเป็นบัญชีใหม่ให้เราเลยอะทุกคน ย้ำนะว่าต้องต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดิมของเราที่เคยใช้ โอเค เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดเลยครับผม มันก็จะขึ้นหน้าแอปขึ้นมาให้เราแบบนี้ แล้วก็เราก็ใส่หมายเลขโทรศัพท์ที่เราเคยใส่ไปแล้ว รอรหัสของมันส่งมาก่อนนะทุกคน พอใส่รหัสเสร็จมันก็จะเด้งเข้ามาหน้านี้ให้เราเลยเนาะ โอเค จะเด้งเข้ามาหน้า หน้าแรกของ airpay ให้เรา แล้วก็สำหรับใครที่ลืมรหัสผ่านแล้วก็อยากเปลี่ยนรหัสผ่านก็เข้ามาที่ที่เป็นรูปคนเนี่ย ที่เขียนว่าฉัน แล้วมันก็จะโชว์ขึ้นมาให้เราต่างๆใช่ไหม เราเข้าไปที่ความปลอดภัยของบัญชี แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่ารหัสผ่าน มันจะมีเปลี่ยนรหัสผ่านใช่ไหม แล้วก็สำหรับคนที่ลืมรหัสผ่าน อันนี้เราจะทำสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านให้เนาะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วก็กดถัดไป อันนี้ให้เรายืนยันตัวตน คือต้องต้องบอกก่อนว่าต้องให้ทุกคนลงเหมือนเดิมที่เคยลงมาก่อนหน้านี้แล้ว โอเค ถ้าถ้าลงเสร็จแล้วก็ให้กดถัดไปเลยเนาะ พอกดถัดไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นให้เราเปลี่ยนรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน อีกทีหนึ่ง พอยืนยันรหัสผ่านเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถกดเข้าใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นกับ Shopee หรืออะไรก็ตามนะทุกคน เราสามารถกดลิงก์เข้ามาใน เอ่อ ใน airpay ของเราได้เลยนะทุกคน พอเรากดถัดไปหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน ให้ทุกคนตั้งรหัสผ่านที่ตัวเองจำได้นะ แล้วก็กดไปเลย หก ตัว เอาที่เราจำได้เนาะ พอกดเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นยืนยันรหัสผ่านของเรา ให้ใส่รหัสอันเมื่อกี้ที่เราตั้งค่าไว้อะ ใส่ลงไปอีกทีหนึ่ง โอเคเนาะ พอเรายืนยันรหัสผ่านเสร็จแล้วแบบเอาที่ไม่มีปัญหาเลยเนาะ ก็คือว่า การยืนยันตัวตนของเราสำเร็จแล้ว โอเค สำหรับวันนี้คลิปของเราก็จบเพียงเท่านี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่า ตกลงแล้วอะมันใช้ได้หรือไม่ได้ที่เราทำคลิปไป สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลย บ๊ายบาย